สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องภูพิคเมืองหละปูนค่ะ เจอกันในวันนี้นะคะ เรามีเทคนิคในการแก้ไขคนที่สวมหน้ากากนะคะสำหรับคนที่สวมแว่นคือมันจะมีฝ้าเกาะติดที่แว่นใช่ไหมคะก่อให้เกิดความรำคาญใจค่ะแล้วก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่เรานำมาฝากในวันนี้นะคะ วิธีแก้ไขก็ง่าย ๆเลยนะคะ ก็คือ เราก็นำหน้ากากของเรานะคะ ออกมามันเป็นลักษณะนี้ใช่ไหมคะ วิธีแก้ไขของเรานะคะ เราก็จะนำทิชชู่นะคะ นำทิชชู่ออกมาค่ะ พับเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ พับให้ได้ลักษณะนี้เลยนะคะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็นำมาประกบติดกับหน้ากากของเราด้านในนะคะ ฝั่งที่เป็นขดลวดค่ะ แล้วก็เอาประกบง่ายๆ แค่นี้เองนะคะ ทิชชู่ก็จะป้องกันฝ้าขึ้นมานะคะ แล้วเราก็นำมาสวมค่ะ แล้วก็จัดทรงเล็กน้อยนะคะ เพียงแค่นี้นะคะ เวลาเราจะเมาส์มอยนะคะ หรือว่าหายใจนะคะ ก็จะไม่ก่อเกิดฝ้าให้เกิดความรำคาญใจเพราะทิชชู่นะคะ ก็จะกั้นป้องกันไม่ให้ฝ้าเกิดไปติดที่แว่นนั่นเองค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องภูพิคเมืองหละปูนนะคะ ไปเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ